เมื่อผมขาดเกมสุดท้ายขึ้น หนึ่งร้อย ดาว ผมเลยจะมาทำ challenge เล่น Desert กระบอกเดียวทั้งเกมเพื่อขึ้น หนึ่งร้อย ดาว มาดูกันว่าผมที่เพิ่งติด Desert top ประเทศมาสดๆร้อนๆและกำลังเห่ออยู่เนี่ย จะสามารถขึ้น หนึ่งร้อย ดาวได้หรือไม่ หรือจะโดนเพื่อนด่าทั้งเกมนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ๋อแล้วก็ส่วนใครที่อยากให้ผมสอนยิงหัว Desert เนี่ยก็ขอแค่มีสักพันไลค์นะครับก็จะทำให้คลิปสอนก็จะมาเร็วขึ้นแน่นอนนะครับแต่มาแน่นอนนะเออแต่ขอคลิปนี้พันไลค์ก็จะดีใจมากนะครับอ่าแล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นี้นะ Free Fire ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือเล่นรับปืนเวลเจ็ดฟรีหนึ่งวันนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมกดที่สงกรานต์ Free Fire แล้วก็หากิจกรรมที่เขียนว่าเล่นรับปืนอัพเวลหนึ่งนะครับโดยที่ท่านผู้ชมแค่เล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมก็สามารถเลือกรับปืนเวลเจ็ดฟรีหนึ่งวันสูงสุดสี่กระบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันละหมดยี่สิบนี้นะจ๊ะ คุกกี้แลนด์ช็อปรับเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยมีทั้ง Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ mail pass และ ยู ไอ ดี และร้านยังมีการจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจกดลิงก์เพจหรือ add ไลน์ที่ใต้คลิปได้เลย เพราะเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อป มาโอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคแล้วเราเจอ Desert ด้วย ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยในการทำ challenge เนี้ยไม่ใช่กลัวโดนเพื่อนด่านะสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยคือกลัวไม่เจอ Desert ตอนกดร้อยดาวเนี่ยนะ <laughs> ไม่งั้นคอนเทนต์ผมเสียเลยนะโอเคถือว่าดีนะครับที่เรากดเจอนะตอนที่ผมกดนี่คือหวั่นมากนะครับกลัวจะไม่เจอนะครับไม่ใช่อะไรหรอกโอเคมาอุ้ย อุ้ย นี่ไงมาดิ เอาไงเกมนี้เกมเร็วหรือเปล่าจังหวะนี้แตกสองแล้วเอาแตกสามแล้วยังไงครับจังหวะนี้เราจะได้เรียบร้อยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย What the fuck อะไรวะ <laughs> จบเกมแรกภายในสิบวิโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โหนี่จะจบเร็วเกินร้อยดาวพอจริงปะนี่ <laughs> แต่คือตะกี้ผมเดินไปแบบโง่ๆโล่งๆเนี่ยนะแบบไม่คิดว่าจะรอดด้วยท่านผู้ชมดีนะเพื่อนเราแบบดันตามนะเออถ้าเพื่อนแยกไปซ้ายหรือไม่ก็ไปขวานี่คือผมจบนะแต่แก มาเดี๋ยวเกมนี้ผมมาเล่นด้านขวานะ เขาจะเล่นข้างในกันนะ อย่างนี้ผมน่าจะตุ๋ยตูดได้สบาย หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่เรารู้ข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะ เฮ้ย เอาเน็ต ping นะนี่ไง แล้วเขาเน็ต ping นี่ไงมาดิ เอาดิเราเก็บสองตัวท้าย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย แล้วเขาแล้วเขาไม่สนใจผมด้วยนะเออโอเคมาเดี๋ยวผมเก็บ เอ เอ็น ให้เพื่อนไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะเล่น Desert กระบอกเดียวเราคงไม่เล่นก็เก็บให้เพื่อนแทนนะครับอย่างน้อยก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยนะครับอืมเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเรายังไม่ด่าไงเพราะว่าเราเล่นออกอยู่นะครับถ้าเล่นไม่ออกเมื่อไหร่นะอือกูบอกเลยว่ากูโดนแน่นะครับยิ่งร้อยดาวนี่ด่ามันด้วยนะพวกร้อยดาวเนี่ย เออไม่พอใจเลยแป๊บด่ามันเลยนะครับซึ่งผมก็เข้าใจพวกเขานะเออที่ที่แบบด่าๆกันเนี่ยนะครับเพราะว่าแบบกูดันมาตั้งนานแต่กูต้องมาแพ้เพราะไอ้พวกทำคอนเทนต์แบบผมอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เออซึ่งก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับถ้าถ้าทำจริงๆเนี่ยคือกดกับเพื่อนดีสุดนะอย่าทำแบบผมแบบที่มากดสุ่มทีมอย่างเงี้ย อ่ะ อืม ยังมีตัวอีกเหรอวะเนี่ย
Nope, nope.
อือหือ ยิงไม่โดนด้วยคือจริงๆผมจะอ้อมไปช่วยเพื่อนนะเนี่ยแม่งมีตัวตรงนี้เฉย เอาไงดีวะเนี่ย อ่ะไง นี่ไง อ่ะสามไปครับรีบไปเลยเดี๋ยวเพื่อนแตกหมด อู้ชิปแล้วไงยังไงอย่างวันนี้ อือหือแล้วยิงไม่ตายอะไรวะเนี่ย อ่ะอืมมาดิถ้าเรื่องวัดความคมอ่ะอย่าคิดว่าจะเอาผมลงง่ายๆนะน้อง คิดรีบช่วยเพื่อนก่อนอุ้ย
โอ้ยเด็กเว้น
โอ้โหแล้วกูตั้งไอ้วอลเหลืองกูเนี่ยชิบหายละอุ้ย มาแล้ว ไอ้อืมอืมโอ้ยใจหายแวบเลยทุกคน แต่คิดว่าใจผมแบบดิ่งเลยนะแบบตอนที่เม็ดแรกยิงไม่โดนนะดีนะผมลากเม็ดสองเข้าหัวพอดีนะครับ อือ เกือบแล้ว เกือบเกือบโดนเพื่อนด่าแล้วตะเกีย ผมว่าเพื่อนพร้อมเปิดไมค์แล้วนะถ้าผมพลาดอะครับตะเกียเออ มาเดี๋ยวเกมนี้ผมมาเล่นฝั่งนี้นะเพราะว่ามันมี airdrop ตรงนี้นะครับเผื่อเขาจะมากันยังไงยังไง ไปก่อนเลยแล้วกันโดนไหม อือหือ มันไม่มาครับไง อืมไม่โดน อุ้ย อุ้ย ชิบหายละโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตั้งหลักละ โอ้โหเดี๋ยวนะไม่มีที่ให้ตั้งหลักอีก สวยเพื่อน โอ้โหไม่โดน นะครับนี่ไงเอาตัวไปก่อน จังหวะนี้ยังไง อืม อุ้ยไม่โดนชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราเข้าวงไม่ได้เนี่ย เพื่อนมาเอานี้หน่อยดิเพื่อน ยิงผมจะไปอีกฝั่งก็ได้นะแต่ มันจูฝั่งนี้กันไง เอาไปนู่นละ ไม่โดน อืมไม่โดน ปัดระเบิดควันก่อน อุ้ย โอ้โหไม่โดนเลย แล้วช่วงท้ายผมเป็นอะไรไม่รู้ชอบเล่นไม่ออกด้วยนะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ
ไอ้สัส
<coughs> มา ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้ว พยายามไม่อยากให้แบบเกมมันยื้อนะไม่ใช่เราขี้เกียจตัดครับ <laughs> แบบบางเกมมันนานไงมันก็ขี้เกียจตัดนะเฮ้ย ยังไง ตรงนี้ ไม่โดนครับ อือหือ อันนี้แม่งห้าวะเนี่ย ยิงผมมีระเบิดนะลองปาไปเลยอุ้ยมันจ่อพอดีเว้ย ไงอุ้ยโอ้โหไม่ตาย โอ้ ผมละเกียดแพทนี้จริงๆนะ ยิงเข้าหัวก็ไม่ค่อยจะตายกันแม่งมึงเป็นเป็นอะไรกันเนี่ยฮะหัวมึงทำมาจากไวเวเนียมเหรอ <laughs> เออหลังๆมันแบบยิงหัวไม่ค่อยตายละ Free Fire เนี่ย นี่เออมันต้องอย่างงี้ รีบซ้ำก่อนเลยอุ้ย มันชุบกันไปเนี่ยไง โอ้โหมันชุบกันอีก ต้องทิ้งเพื่อนไว้ท่านผู้ชม มานี่ไง พี่ก็ไม่ปิดไอวอลนะพี่ อืมมาดิมาดิเอาว่ะ ระยะจูบคมๆไป สุดท้ายตรงไหนวะ อ๋ออ๋อนั่นไงนั่นไง ไงครับ อืม ไม่โดนไม่โดนโอเคเรียบร้อยครับ โอเคชนะเว้ย เกมแรกถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับขึ้นหนึ่งร้อยดาวนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักเกมแล้วกันเนาะอืมไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go มาตอนนี้เราก็เจอ Desert สักทีนะครับ <laughs> คืออันนี้ผมเล่นมาเกมที่สี่แล้วมั้งนะครับถ้านับจากไอเกมที่ขึ้นร้อยดาวนะแม่งกว่าจะเจอ มาเดี๋ยวเกมนี้ผมมาเล่นข้างล่างนะ อุ๊ย อื้อหือ ก็ยิงจีบเกินโอ้โอ้โห อะไรวะ มาถึงกูเนี่ยอะไรวะ ผมว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> น่าจะแพ้นะครับเกมแรก นะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ มาเกมนี้ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ เพราะถ้าพลาดนี้เราค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ และยิ่งผมเล่นปืนอื่นมาได้ด้วย ดีนะเพื่อนๆโอ้โห
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ไหว
กูเพิ่งพูดไปมันหมายว่าใจเย็นนะเพื่อนเป็นไงล่ะใจเย็นไหมล่ะ
สวัสดีครับ
แล้วด่านนี้แม่งโคตรแย่เลยโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่ไงดาวหนึ่ง สวยเพื่อนสวยเพื่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โห โอ้ กูไม่ทันได้ทำอะไรเลย มา เกมนี้ต้องชนะนะท่านผู้ชมถ้าแพ้อีกนี่บอกเลยว่าน่าน่าจะศูนย์สี่อ่ะ เออเดี๋ยวเกมนี้ผมมาเล่นข้างล่างตรงนี้นะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นนะข้างล่างตรงเนี้ย ถ้าเจอเวลาเจอด่านเนี้ยนะครับแต่รอบนี้แบบลองบ้างไงเออเผื่อมันจะแบบ พลิกเกมได้นะครับ แต่ผมก็เสียศัตรูแม่งมาเหมือนกันนะเนี่ย เขาไม่น่ามานะเขาน่าจะเล่นตรงกลางกัน เพราะว่าถ้าถ้าฝั่งเขาได้เปรียบเขาส่วนใหญ่เขาจะเล่นตรงกลางกันนะ เพราะมีโอกาสที่ผมอาจจะ ตลบหลังเขาได้นะครับอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งลงก่อน เขียนมาเขาจะเล่นฝั่งซ้ายกันนะอุ้ยนี่ นี่ไง เดินตรงแบบนี้ ก็หวานเจี๊ยบเลยยังไงตรงเพื่อนนะตรงเพื่อน อ๋อไม่มีอะไรกูตาฝาด
พบศัตรูแล้ว
ไงสวยเพื่อน สุดท้ายอะ เกมนี้เราน่าจะพอพลิกได้อยู่ อยู่ไหนวะอุ้ยยังไง
พบศัตรูแล้ว
ไอ้นี่ใช่ปะอันนี้ใช่ปะที่ไอใส่ชุดไอ้ก๊อตจิอะ พวกก๊อตจินี่แม่งไม่รู้เป็นไรนะแม่งแบบมันจะค่อนข้างยิงหัวยากอะ เออ ไงสวยโอเค เหมือนเราถ้าเกมนี้เราชนะอีกเรา เราได้เปรียบแล้วนะเออเพราะว่าถ้าถ้าเวลาเล่น สี่ วี สี่ เนี่ยนะครับ ถ้าเราแพ้สองเกมขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบละถึงเราจะเกมนำนะแต่ค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วถ้าแพ้สองเกมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแพ้เนี่ยพยายามแพ้แค่เกมเดียวแล้วพลิกให้ได้อีกเกมหนึ่งนะครับอย่าแพ้สองเกมติดนะไม่งั้นเล่นยาก มาแล้วผมได้เลยแล้วกัน เหมือนเขาจะไม่เล่นข้างบนด้วยนะ อยู่ไหนเอ่ย เหมือนเขาจะอุ้ยนี่ไง อุ้ยอืมเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วตะกี้เกือบแล้ว ดีนะ ผมตั้งให้วอทัน นี่ตัวท้ายครับตัวท้าย โอ้ยนี่เรียบร้อยมาเด็ พวกยืนตรงๆเนี้ยหวานเจี๊ยบหมดนะฮะ มาเดี๋ยวผมเก็บปืนให้เพื่อนนะ โอเคเอาไปเลยเพื่อน ผมนี่มันเหมือนแบบหน่วยเก็บซากศพจริงๆ <laughs> ฮะสองสองเลยเว้ย อย่างนี้เราได้เปรียบแล้วนะแต่ด่านนี้โอ้โห แต่ด่านแม่งไม่ได้เปรียบสำหรับผมเลย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้นะและยิ่งผมเล่น Desert ด้วยนะโอ้โหโคตรเกลียดเลย มาเราต้องภาวนาให้แบบ ผม ไม่โดนโถมนะ ต้องเช็คก่อนว่าเขาขึ้นฝั่งไหนนะครับ โอเคฝั่งนู้นตัวหนึ่งแล้วข้างหน้าตัวหนึ่ง อุ้ย มานี่มาดิดันอย่างนี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคเดี๋ยวผมทิ้งปืนก่อนอุ้ย โอเคสวยเพื่อน โอเคสวยเอาว่ะเหลือตัวสุดท้ายครับ ยังไงไง แบบนี้รอดยากสิครับนี่ไงแล้วเจอผมกระโดดปาดแค่นั้นแหละมามามาตอนนี้ไฟกำลังติดท่านผู้ชม รีบเล่นรีบจบ หวังว่าคงไม่ไม่โดนสามสามนะ <laughs> เพราะเกมนี้เราคงไม่โดนพลิกหรอกมั้ง พยายามอย่าอย่าให้แบบให้สกอร์มันเท่ากันนะ เกมท้ายๆเนี่ย โอเคสวยเพื่อน อย่างนี้น่าจะรอดยาก หรือไม่เนี่ยไงอีกหนึ่งอุ้ย ส่วนของผม เอาแล้วเหลือตัวท้ายแบบนี้ แบบนี้ก็รอดยากสิครับยังไง เรียบร้อยครับ มาเด้ เอาวันน้ำชม อือหือนี่เราแบบ ตอนตอนแรกเกมตามๆอยู่แม่งอยู่ดีๆมานำสี่สองได้ไงวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเออ นี่นะครับร้อยสี่ดาวนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบเล่นปืนกระบอกเดียวแบบปืนไหนอีกก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับเจอกันครับผม ชุบหมวก
You the light, you the night, you the color of my blood, you the thrill, you the pain, you the only thing I wanna touch. Never knew that I could mean so much, so much.
Amadaka.